คลิปนี้นะคะเราก็มาพูดคุยนะคะก็คือหลังตัวเลขดาวออกแล้วนะคะพี่เนาะก็คือสรุปงานช่วงตอนเช้านะคะ สรุปงานของเมื่อวานอะสรุปงานของเมื่อวาน อันนี้นะคะพี่อันนี้ดาวรวมนะ ดาวรวมนะคะเมื่อคืนนะคะนาคทำดาวรวมไปนะคะนาคก็ขีดให้เพื่อนๆพี่นะคะ ก็คือเป็นเลขนี้นะคะอ่าหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดนี่คือไปเข้านอยสตาร์นะคะหนึ่งสี่นะคะไปเข้ามิกไนท์นะคะหนึ่งสี่มิกไนท์นะคะ แล้วก็ อ่าเก้าแปด เก้าแปดนี้คือเข้า ที่ดาว X นะคะเพื่อนๆพี่ แล้วสองตัวนี้นะคะที่นาควงไว้เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะที่ที่นาควงปากกานี้ไว้ก็คือนาคไม่ได้ขีดนะคะ ไม่ได้ขีดอ่าให้เมื่อคืนนี้นะคะเนาะแต่คือของเขา ของเขานี่คือมันเข้าอันนี้คือหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เข้าปกนะคะพี่ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเก้าสี่เข้า V นะคะ V มาเก้าสี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ก็คือมาที่ดาว X นะคะ สรุปแล้วนะคะคือดาวมาทั้งหมดเลยนะคะพี่ ดาว V ดาว Star ดาว Midnight ดาวปก ดาว X นะคะ เดี๋ยวแผ่นแผ่นที่ที่ที่นาคส่งให้เพื่อนๆพี่ เดี๋ยวนาคจะทำดาวให้เยอะๆนะคะพี่ดาวเนี่ยคือจะจะเอาทุกดาวนะคะ ส่วนอันไหนที่มันมันไม่ไม่ไม่อันเนี้ยอยู่ในแผ่นเนี้ยเดี๋ยวนาคจะขยับขยับขึ้นนะคะพี่เนาะอันนี้สรุปแล้วก็คือดาวมาครบทั้งหมดนะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็สามรัฐนะคะช่วงเย็นนะคะ อันนี้ก็เข้าทั้งหมดนะคะสามรัฐปกนะ อังกฤษนะคะเข้าสี่แปดนะคะ เยอรมันนะคะแปดสี่นะคะ รัสเซียนะคะคือแปด แปดสองอันนี้นะคะเพื่อนๆพี่อันนี้ออกสองรอบนะ แต่ของรัฐ สามรัฐวีนะคะสามรัฐวีเข้าที่สี่หกนะคะ แต่หลักของเขาได้นะคะพี่แต่แต่ตัวนี้นาคไม่ได้ขีดเส้นล่างนะ นาคไม่ได้ขีดเส้นล่างนะคะเพื่อนๆพี่ แต่ทีนี้ว่ามันมานะคะเนาะ แต่คือตัวที่นาคเลือกมันไม่มานะคะพี่เนี่ยอันเนี้ย อืม แล้วก็เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะของลาวลาวนาคไม่ได้นะคะ มันหลุดเนาะแต่นาคก็ไม่ยอมแพ้นะคะนาคก็เอาไปที่ดาวนะคะพี่เนาะจัดเต็มนะคะพี่เนาะอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะ ปกติแล้วนะถ้าท่านถ้าลาวพัฒนาไม่มานะนาคก็จัดไปที่ดาวนะคะพี่แค่นั้นนะคะ หลักๆ อืม แล้วก็ชุดนี้นะคะเพื่อนๆพี่นะที่นาคบอกว่า อ่า ถ้าใครเอาเป็นน่ะ คือไม่ต้องไปเอาเยอะนะคะพี่ชุดเดียวแบบเสียวๆนะคะ จวดค่ะเพื่อนๆในพี่ แต่นาคขอพูดก่อนนะคะ พี่ที่ที่ไลน์เข้ามาหานาคอะแต่เขาขอขอคุยกับนาคนะคะเนาะเออนาคก็คือ อ่านาคก็คุยนะคะเนาะแล้วพี่เนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาอัดตัวเนี้ยคือไปเยอะนะคะ แต่อันเนี้ยคือนาคไม่แนะนำนะคะเพื่อนๆพี่นาคไม่แนะนำนะ เพราะว่าตัวเลขนะคะไม่มีใครรู้นะคะว่าตัวเลขมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะ แต่เมื่อวานนี้คือนาคให้แบบนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยพี่เขาก็ คืออัดไปเยอะนะคะพี่ แล้ววันเนี้ยคือเขาก็อัดไปเยอะคือมันใจอ่ะเพื่อนๆพี่คือเขามีทุนอ่ะ อันเนี้ยคือเราเข้าใจ แต่นาคไม่สนับสนุนนะคะเพื่อนๆพี่ แต่นาคก็คิดว่าเพื่อนๆพี่นะคะ ที่เข้าโปรเข้าโปรเดือนเมษานาคนะคะ ที่เข้าโปรเดือนเมษานาคยังไงก็ได้นะคะ เพื่อนๆพี่ยังไงก็ได้คะแนนกลับคืนตั้งแต่วันแรกที่ เข้าโปรนะคะพี่ อืม ถามว่าถ้าเพื่อนๆพี่อ่าเสียดายนะคะ เพื่อนๆพี่ไม่ไม่ต้องเข้ามานะคะ ไม่ต้องเข้ามานะคะ อันนี้คือเราพูดกันแบบว่าในแนวในแนวหลักความเป็นจริงนะคะพี่ คือถามว่า โปรน่ะ คือโปรอันเนี้ยนาคไม่ได้เขียนเองนะนาคไม่ได้เขียนเองนะคะพี่ อันเนี้ยคือนาคเขียนนะ แต่แต่ราคาโปรแค่นี้นาคไม่ได้เขียนนะคะอืมอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะนาคไม่ได้เขียนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่นะคะ ที่คิดว่าโปรแค่เนี้ยต่อเดือนน่ะ คือมันเยอะเพื่อนๆพี่ไม่ต้องเข้ามานะคะเนาะ แต่สำหรับตัวนาคนาคว่ามันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่เยอะเพราะอะไร เพื่อนๆพี่เห็นไหม อันนี้นาคทำเป็นใบแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆพี่ทุกวันนะคะ เดือนหนึ่งมีกี่วันน่ะ เพื่อนๆพี่ก็คิดเอา หนึ่งเดือนมีกี่วัน เออน่ะ เพื่อนๆพี่ก็คิดเอา แล้วเพื่อนๆพี่เข้ามาตั้งแต่วันแรก เพื่อนๆพี่ก็ได้กลับคืนแล้ว อ่ะ แล้วถ้าถ้าพูดในแนวแบบว่า อ่า ได้เปรียบเสียเปรียบนะ นาคก็ต้องทำงานส่งเพื่อนๆพี่อีก ตั้งกี่วันนะเพื่อนๆพี่ก็คิดเอาแค่นั้นนะ <laughs> อันนี้คือเรา คือเราแบบ เราเป็นคนชอบตัวเลขไง เพื่อนๆพี่เข้าใจไหม คือสมองอะมันอยู่ไม่นิ่งหรอก เพราะว่านาคอะอยู่ นาคอยู่กับเครื่องคิดเลขตลอดนะคะ แล้วนาคก็อยู่กับเงินตลอด เพื่อนๆพี่เข้าใจไหม คือคนทำการค้าน่ะ คือ คือนาคก็ต้องทอนเงินของนาคอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือจนกว่าจะปิดร้านน่ะ ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ ตั้งแต่เช้าอ่ะ ถึง ถึงทุ่มอ่ะ อย่างเงี้ย อืม เราก็อยู่กับการคิดเงินคำนวณเงินทอนเงินนู่นนี่นั่น คือตลอดไง แล้วสมองอ่ะคือมันอยู่ไม่นิ่งไงเพื่อนพี่ คือหน้าก็ต้องหาสูตรนั้นสูตรนี้คิดนู่นนี่นั่น เออ ทำยังไงถึงจะให้เพื่อนๆพี่ได้ ได้ตัวเลขแบบเนี้ย เออ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะพี่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า อะไรอะ เอออะไรไม่รู้นาคจะพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอืมนั่นแหละ นาคถึงบอกไงเพื่อนๆในพี่น่ะ ถ้าถ้าเพื่อนๆพี่บอกว่าโปรแค่เนี้ยมันมันมันเยอะเกินนะคะเพื่อนๆพี่ไม่ต้องเข้ามานะอันนี้คือนาคพูดหลักความเป็นจริงแต่เพื่อนๆพี่ที่เข้ามาเมื่อวานนะคะนาคคิดว่าเพื่อนๆพี่ก็ต้องได้คืนนะคะ เนาะต้องได้คืนแต่พี่ที่ขอคุยกับนาคเนี่ยคือนาคว่ามัน เพื่อนเพื่อนพี่ทุ่มเกินอ่ะอืมแต่ถามว่าถ้ามันถูกมันก็คือโอเค เมื่อวานเนี่ยค่ะผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะที่คุยกับนาคอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่รู้ไหมเขาได้คะแนนไปเท่าไหร่ คือนาคกระตกกระใจเลยนะคะนาคบอกเลยนะเพื่อนเพื่อนพี่อย่าทุ่มแบบนี้นะมันมันไม่ได้นะคะเพราะนาคก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรเพราะคือสิ่งที่ทำน่ะเราก็ไม่รู้ไงว่าเลขมันออกอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่เข้าใจไหม แต่สิ่งที่นาคจะออกมาพูดเนี่ยคือนาคไม่ไม่สนับสนุนนะคะพี่ไม่สนับสนุนเลยเพราะว่าเดือนนึงอ่ะมันมีกี่วันอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ก็คิดเอาใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆพี่ใจเย็นๆนะคะ แต่ถามว่าเพื่อนเพื่อนในพี่ที่ที่เข้าโปรที่เข้าโปรเดือนเดือนเมษาของนาคอะ วันแรกยังไงก็ต้องได้คืนนะคะเนาะ คือมันถามว่าเยอะไหมคือไม่เยอะนะคะพี่อันเนี้ยสรุปแล้วนะนาคก็ต้อง <laughs> นาค นาคก็ต้องทำงานต้องทำงานให้เพื่อนๆพี่อีกกี่วันนะเพื่อนๆพี่มันถึงจะหมดเดือนนะเพื่อนๆพี่คิดไปดิเพื่อนๆพี่มาวันแรกเพื่อนๆพี่ก็ได้คืนแล้วอ่ะนาคต้องทำใบเนี้ยส่งให้เพื่อนๆพี่กี่วันนะเพื่อนๆพี่ก็คิดดูอ่ะ เออแล้วมันเออนาคมานั่งคิดแน่ตลกหรือเปล่าวะ จริงๆนะอันนี้คือนาคไม่ได้เขียนจริงๆนะคะพี่นาคไม่ได้เขียนเลยนะคะเนาะแล้วคลิปเมื่อคืนนี้นะคะคลิปเมื่อคืนนะใครได้ดูได้ดูในสิ่งที่นาคพูดนะคะแล้วก็ได้ดูในสิ่งที่นาคชี้ไปนะคะพี่เออวันนี้เป็นไง อ่ากับหัวกับหางสองชุดแบบเสียวๆอืมเพื่อนๆพี่ต้องเอาเป็นนะอันนี้คือมันเป็นตัวเลขลอยคำว่าตัวเลขลอยเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะไป อ่าไลน์บอกคนนั้นว่าเธอแบบนี้นะเธอแบบนี้นะเธอแบบนี้นะคือมันไม่ได้นะคะพี่เพื่อนๆพี่ต้องฟังเอาเองนะคะ อ่าในในสิ่งที่เราเราเรากำลังบอกไปแบบเนี้ยเออแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคือมันจะไปยังไงแบบไหน แต่ เพื่อนๆพี่ก็ดูว่ามาไหมอืม คือนาคไม่รู้นะคะพี่อันนี้คือใครจะถามอะไรนาคก็คือนาคก็ต้องตอบว่านาคไม่รู้ไงแล้วเพื่อนๆพี่จะมาบังคับให้นาครู้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่าตัวของนาคอะนาคก็ยังไม่รู้เลยนาคก็ต้องไปรี หรือนาคก็ต้องไปดูคลิปวิดีโอที่นาคอัดไว้เนี่ยก็ต้องมากองดูว่าเออเขาพูดอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยเออมันเป็นแบบนั้นนะคะพี่ถ้าเพื่อนๆพี่ถามมาเฮ้ย ไอ มันจะไอเลขมันจะออกอะไรวะบอกไม่รู้ คือหน้าก็ต้องตอบไปแบบหน้าซื่อๆนะคะเพื่อนพี่ว่าไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ไงแล้วจะให้ตอบว่ารู้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะพี่เพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆพี่นะคะก็คือ ให้เข้าใจนาคนะคะเนาะส่วนตัวเลขนะคะที่นาคจะทำส่งเพื่อนๆพี่ก็ก็ว่าด้วยสูตรนะคะนาคไม่รู้ว่าเลขอ่ะมันจะมาหรือมันจะหลุดนะคะแต่จะพยายามนะคะแล้วเพื่อนๆพี่ก็ดูเข้าชุด ดูเข้าชุดกับอ่าตัวเนี้ยดูเข้าชุดกับใบใบใบที่นาคทำให้เพื่อนๆพี่เนี่ยเต็มใบเนี่ย เนาะฝั่งทางนี้นะคะเพื่อนๆพี่ก็จะมีเลขวินให้ฝั่งทางนี้คือจะไม่มีวินให้แต่จะมีอ่า อ่าหน้าหลังให้นะคะแต่ฝั่งขวาเนี่ยคือนาคจะมีวินให้นะคะเพื่อนๆพี่ก็ไปดูเนาะค่ะเนาะ แต่นอยวันนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะทำทำเสร็จแล้วนาคจะส่งให้นะคะเพื่อนๆพี่ แดดร่มลมตกนะคะเพื่อนๆพี่ก็ลุยมาเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนาคก็ไม่สนับสนุนนะคะเพื่อนๆพี่ให้ใครมา อัดตุมๆตามๆนะคะคือเราไม่รู้ไงว่าเลขมันจะออกอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนาคก็ขอยืนที่สูตรนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่สูตรมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆพี่อย่าปักใจอะไรเยอะแยะนะคะแต่นาคก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ที่ที่เข้าโปรโปรเดือนเมษาของนาควันแรกยังไงก็ต้องได้คืนนะคะพี่แต่ถ้าได้แล้วเพื่อนๆพี่หยุดเลยนะคะเนาะหยุดแล้วก็ไม่ต้องไปต่อแล้วนะคะเลขมันจะเข้าแบบไหนก็แล้วแต่นะคะหรือ เพื่อนๆพี่จะไปแบบไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะนาคก็มีหน้าที่ทำตัวเลขส่งให้เพื่อนๆพี่นะคะเนาะแต่ตัวเลขก็คือมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะก็คือปล่อยปล่อยให้มันเป็นไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่เนาะอันนี้คือนาคก็ขอนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆพี่อัดเยอะๆอย่างเงี้ยคือเรา เราก็ไม่รู้ไง ว่าคือตัวเลขมันจะออกมาในแนวไหน แล้วก็ไม่สนับสนุนนะคะเนาะแต่สายจวดนะคะสายจวดเนี่ยคืออันนั้นคือเขาสายลูดนะคะพี่เนาะคือความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะ ความชอบนะคะของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่เห็นไหม เนี่ย คือถ้าเราไม่ได้ไปถ้าเราไม่ดูไม่ดูไม่ดูเนี้ยหมายถึงว่า ไม่ไม่ดูชุดแบบนี้หน้าก็ดูชุดแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็เอามายืนกันก็ได้หมายถึงว่ามามาแมกกันดูว่าเออความโน้มน้าวมันจะเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ยเออเนี่ยดาวก็มาทั้งหมดนะคะพี่เนาะแล้วเพื่อนๆพี่นะคะที่อ่าจะเอาโปรโปรเดือนเมษาของนาคนะคะก็เบอร์นะคะพี่ศูนย์หกสองสามเก้าเจ็ดสามแปดสี่สองนะคะเพื่อนๆพี่ก็เอาโปรนะคะ โปรเดือนเมษานะคะเพื่อนๆพี่คุ้มค่ะ ได้ทุนตั้งแต่วันแรกนะคะแล้วก็ เพื่อนเพื่อนพี่อย่าหนักเกินนะ ค่อยๆค่อยๆนะคะ เราเราเอาแต่ละวันก็พอแล้ว หมายถึงว่า อ่าค่าแรงขั้นต่ำอะไรประมาณเนี้ยเราอย่าไปคิดเยอะค่ะเพื่อนๆพี่ อืม ถือซะว่าให้ค่าปากกาค่ากระดาษหน้า <laughs> คือเราไม่ต้องไปคิดเยอะไง คือหน้าก็ต้องทำงานส่งเพื่อนๆพี่อีกเท่าไหร่อ่ะวันวันเดียวเพื่อนๆพี่ก็ได้คืนแล้วอ่ะเออแต่หน้าต้องทำงานส่งเพื่อนๆพี่อีกอีกเท่าไหร่อ่ะ เดือนหนึ่งมีกี่วันอ่ะ เพื่อนๆพี่ก็คิดดูเอาแค่นั้นเดือนหนึ่งมีกี่วัน เออนั่นสิ เดือนหนึ่งมีกี่วันคะเพื่อนๆพี่น่ะ เห็นไหมที่นาคบอกอ่ะ อืม นะคะ ใครที่สนใจโปรนะคะ โปรเดือนเดือนเมษานะ เพื่อนๆพี่โปรเดือนเมษานะ เพื่อนๆพี่ก็มานะคะเนาะ ศูนย์หกสองสามเก้าเจ็ดสามแปดสี่สองนะคะ ถ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่